พอล่วงมาถึงภาคอาสาฬหบูชานี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นเรื่องการปฏิบัติ นี่สำหรับเรื่องการปฏิบัตินี้ไม่มีอะไรดีไปกว่าการปฏิบัติในระบอบใหญ่ระบอบหนึ่งซึ่งเรียกว่าอานาปานสติ แล้วก็เป็นระบอบที่กว้างขวางแล้วก็ลึกซึ้งตั้งแต่ ต่ำที่สุดขึ้นไปถึงสูงที่สุด หรือว่าตั้งแต่ธรรมดาสามัญ จนถึงชั้นพิเศษคืออุตริมนุสธรรม นั่นเราจึงต้องพูดกันหลายครั้งหลายหน เลยกล่าวว่าตลอดภาค อาสาฬหบูชา3 เดือน เป็นการบรรยาย13 ครั้งนี่จะพูดแต่เรื่องอานาปานสติอย่างเดียว เอาถามมาอีก อภิปรายให้อีก 2-3 นาที อีก10 นาที
ที่ฟังมาแล้ว คือในตอนเมื่อกี้นี้ที่ฟังว่า
เป็นของไม่จริง เป็นของ มายาอะไรชนิดหนึ่ง เรายืมมาหรือเอามาใช้เพียงเป็นเครื่องกำหนดให้จิตเป็นสมาธิ หรือต่อยิ่งยิ่งขึ้นไปเท่านั้นนะ นี่แหละความเป็นของมายาหรือไม่จริงในทางด้านสมาธิ ทีนี้ความไม่จริง ความเป็นมายาเป็นความไม่จริงทางด้านปัญญานี่หมายหมดเลย ทั้งโลกทั้งสากลจักรวาลความสุขความทุกข์ชีวิตวิญญาณอะไรมันเป็น ไม่จริงเป็นมายาเป็นอะไรไปหมด เรารู้จักไอ้มายาตัวใหญ่ซะก่อน ไอ้ที่เราสำคัญมั่นหมายอะไรต่างๆนั้นก็เป็นมายาทั้งนั้นนะ นั้นอุคหนิมิตปฏิภาคนิมิตอะไรนี้มันเป็นมายา เดี๋ยวนี้เราพูดโดยภาษาธรรมดาธรรมดาเช่นว่า นิมิตคือลมหายใจนี่มีอยู่จริงตามธรรมชาติไม่เรียกว่ามายา แต่อุคหนิมิต คือมโนภาพ imagination ซึ่ง จิตมันนั่นเอง หลับตาเห็นเองอะไรเห็นเองนี่มายา ทีนี้ภาพนั้นยังสามารถจะเป็นมายาได้ต่อไปอีกถึงว่าเปลี่ยนสีเปลี่ยนแสงเปลี่ยนขนาดเปลี่ยน ที่ตั้งไง มันก็ยิ่งมายาขึ้นไปอีก แต่มายาอย่างนี้ มันจำเป็น คือว่าจิตต้องเก่งถึงขนาดถึงจะสร้างมายาอย่างนี้ขึ้นมาได้ ให้ความเป็นมายาของของเหล่านั้นเราไม่เอาเราเอาแต่ความสามารถเก่งกาจของ ของจิต ยืมของมายามาใช้ชั่วคราวเป็นอุปกรณ์สำหรับสร้างสมรรถภาพให้กับจิต นี่ก็เรียกว่า มายานั้นก็ยังเป็นประโยชน์ เอามาใช้เป็นเครื่องสร้าง ความ ก้าวหน้า แบบเดียวกับที่ตรัสไว้ในที่อื่นเป็นหลักใหญ่ๆว่าบรรดา สิ่งที่เป็นเครื่องมือทั้งหลาย มันเป็นของชั่วคราวหรือเป็น ของที่ยึดถือไว้ไม่ได้ เหมือนกับนั่งร้านหรือเหมือนอะไรก็ตามนี่เดี๋ยวนี้เราเห็นจักอยู่ แต่พระพุทธเจ้าท่านตรัสชี้ระบุไปยังธรรมะทั้งหลายที่เป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือ จะต้องสลัดทิ้งให้ทีหนึ่งมันจึงจะหลุดออกไปได้ ถ้ามาอย่างนั้นจะมาติดธรรมะที่เป็นการปฏิบัตินี่เป็นการเป็นเครื่องมือ เปรียบเหมือนเรือกับแพเรือหรือแพหรือไอ้ที่จะข้ามแม่น้ำข้ามทะเล เราจะถือเป็นของวิเศษประเสริฐเป็นของจริงไม่ได้ แต่ว่าในขณะหนึ่งเราจะต้องพึ่งพาอาศัยมันคือข้ามทะเลไป พอถึงแล้วก็ ไม่ต้องการด้วยแพด้วยเรืออะไรต่อไปคล้ายๆกับเนรคุณเรือ ในครั้งหนึ่งจะต้องอาศัยเรือแพเหล่านี้ เพื่อเคลื่อนไปตามลำดับ พอถึงจุดสุดท้ายมันก็ต้องทิ้งหมด มันจึงจะออกไปได้ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ว่าเป็นเพียงใช้ชั่วคราวเช่นนิมิตทั้งหลาย ในสมาธิทั้งหลายนี่ก็เป็น มายา ที่สร้างขึ้นมา เพื่อส่งจิตให้สูงขึ้นไป จนไปพบไอ้สิ่งที่ต้องการ ทำนองในเครื่องมือทั้งหลาย ทีนี้ไปนึกถึงข้อที่ว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ทั้งโลกนั่นนะโลกทั้งโลกทุกโลกเป็น มายาว่างจากสาระว่างจากตัวตน ที่ไม่ติดไม่ยึดในโลกนั่นแหละ เป็นที่มุ่งหมาย นั่นชีวิตก็ดีความสุขก็ดี สิ่งที่เป็นที่สร้างความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวงนี้เป็นมายา ความสุขก็ต้องเป็นมายา ความที่อยู่เหนือมายาเป็นนิพพาน นิพพานไม่ใช่ความสุข แต่ว่า อาจจะช่วยให้เกิดความสุข ในภาวะอย่างนั้นได้ แล้วก็อย่าไปเข้าใจว่านิพพานกับความสุขนั้นเป็นอันเดียวกัน นิพพานต้องเหนือความสุขต้อง ไม่ยึดในความสุขอันเป็นมายา นิพพานไม่เป็นทุกข์อย่างยิ่ง ส่วนความสุขนั่นเป็นมายาอย่างยิ่ง หยุดพักเหนื่อยสัก10 นาที